โยนหินถามทางกันดีกว่าสวยเนาะระหว่างทางที่เรามาบรรยากาศดีมากอยากชวนทุกคนให้มาเที่ยวที่วัด
นี่คุณ
ผมไม่กล้าเดินมาขาสั่น <laughs> เรา สองคนจะเดินบนกระจก ไปถึงจุดหมายว่าจะรอดหรือเปล่านะครับไปดูโอ้ผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
คร
สวัสดีคัรับตอนนี้เราอยู่ที่
บเดี๋ยวเล่น วัดเขาที่หนักที่สุดนะครับทำไม
วัดเขา
ตะแบก
ตาแบกโอ้โห วัดนี้มีความพิเศษยังไงอ่ะ
ตามจริงเคยเห็นใน YouTube ครับแต่ว่าไม่เคยมาแต่เห็นเขาบอกว่าไอ้ตรงที่เดินมันเป็นแก้วอะ
เขาเรียกว่าสกายวอล์กสกายแปลว่าอะไรคุณ
สูงไหม สกายวอล์ก ท้องฟ้า
วอล์กอ่ะ
เดินบนท้องฟ้า
เดินบนท้องฟ้าเดี๋ยวเราไปดูมันมีสะพานกระจกบนท้องฟ้ามันสูงแล้วมันก็เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของเมืองชลบุรีด้วย
อ้าวโห
อยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับชื่อวัดเขาตะแบก
ว้าว เขาตะแบกนี่เลย
นี่เลยนี่เลยป่ะเดี๋ยวเราตามไปดูข้างบนมีอะไรกันบ้าง
ได้เลยครับโอเคต่อไปเลย
ครับ
36ผ่านจ้า
ครับ <laughs> ตู้นี่มันตู้ฆ่าเชื้อเนี่ย มีใบสีขาวสีเหลืองสีแดงจับแล้วจะโชคดีไงนี่เขาบอกนี่เห็นไหมนี่
เขาให้จับเหรอเรียบร้อย โชคดีหรือเปล่า
นี่รุ่งเรืองในการงานนี่สีเหลือง
อ๋อ
สีแดงอะไร
ผมว่าถ้าคุณจับอย่างนี้
มีความสุขสมปรารถนา
เอาหมดเลยเดี๋ยวไหมคุณจับหมดเลย
ใช่เราต้องรวบเลยเราจะได้โชคดี
รอบละ
เดินเข้ามาแล้ว สวยนะคุณนะ
สวยสวยครับสวย
ดูดิครับ ข้างหน้า
โอ้นู่นครับดูวิวครับ
ว้าวดูท้องฟ้าดิ นู่นคุณสะพานกระจกอยู่นู่น
ไหน
นู่นไง
อ๋อข้างบนโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเดินนี่เหรออ้อมเหรอ
ใช่เราน่าจะต้องเดิน
อ้อมขึ้นหรือนี่
ไปตรงแล้วก็อ้อมเขานะเท่าที่ผมเดานะ คุณไหวไหม
อ๋อโอ้ย ฉันจะบอกเลยว่าแค่นี้สบายมากตามจริงผมมีเคล็ดลับนะผมแนะนำเลยไม่ว่าจะไปเที่ยวทุกที่นะหนึ่งคือคุณต้องพักผ่อนให้พอ ถามว่ามันเกี่ยวอะไร
ทำไม
บางทีคนเรานอนน้อยนอนไม่พอมาเที่ยวต่อให้เที่ยวอะไรก็เหนื่อยพอเหนื่อยก็หงุดหงิดไง
เนาะไม่สนุกเนาะ
ถูกต้องครับต้องพักผ่อนอย่างน้อยพักผ่อนเวลาไปเที่ยวพักผ่อนคืนนั้นให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาไม่งั้นมาเที่ยวคุณจะฝันร้ายไปทั้งทริปเลย พยายามนอนให้เยอะนะ
ใช่ ไม่ใช่วางแผนแต่ว่าจะมาเที่ยวคุณต้องวางแผนก่อนมันที่จะเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่
คุณเราจะถึงแล้ว วิ่งดิ
คุณวิ่งอย่างนี้โอ้โหคุณโอ้
โอ้โห คุณเราต้องเลือกนะ ป้ายเขาบอกว่าทางไปสะพานกระจก แต่ทางนี้ก็ขึ้นได้นะคุณ ไปบันไดขึ้นไปอ่ะ
คุณอยากชอบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวาร้ายซ้ายดีนะมันไปได้สองทางใช่ไหม
แต่เราจะไปด้วยกันแล้วแหละ
เราไม่หลงนะ
ไม่หลง โยนหินถามทางไหม
แล้วแกเป็นไอ้หลงนะ ไอ้หลงหน้ายิ้มนะ
เอางี้ เรามาโยนหินถามทางกันดีกว่า
เอายิ้ม ทำได้ไม่เคยเล่นเหมือนกันวะ
ลองไหม เราจะโยนหินก้อนนี้ อ่ะคุณจับไว้ คุณดูหินมันมีความแปลกอยู่ ถ้าหน้าหินด้านเนี้ยมันสะอาดใช่ไหม
ตอนนี้จะสกปรก
อีกด้านหนึ่งมันจะสกปรก ถ้าด้านสะอาด เราจะไป นี่ เราจะใช้บันได
ถ้าอาจจะไปนี่
ใช่ แล้วถ้ามันออกด้านสกปรก เราจะไปเส้นทางนี้
โอ้ยงี้ก็อดมันเลยดิ
ซึ่งเดินอ้อม อันนี้300กว่าขั้นเลยนะคุณ
จริงปะ
เอางี้ผมให้คุณเป็นคนโยน
หนึ่งสองสาม ผมรู้เลยอ่ะผิวสัมผัสอย่างเงี้ย
เราจะไปทางนี้กันนะครับทุกคน เราจะอดเดินขึ้น
คุณรอดตัวไปคุณครับคุณรอดไป
รอดไปปา ไปทางนี้ก็ไปทางนี้
โอ้โหสวยจังวะ
สวย เนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นระหว่างทาง
อุ้ยขาไหม้นะพี่บอกเลยสุดยอดแต่ตรงนี้
ใครมาอยากทดสอบกำลังขาก็ไปบนไดนะครับ
ไปเมื่อกี้อะไอ้ตรงทางแยกเมื่อกี้ที่แคปถ่ายเมื่อกี้
แต่ทางนี้ก็
แล้วเรื่องหิน
จะไกลหน่อยนะ เราก็ต้องเดินอ้อมเขา
ผมทิ้งได้เลยใช่ไหม
หินคุณทิ้งเลยคุณจะเก็บกลับบ้านเหรอครับ
นี่มีควายด้วย
ระหว่างทางที่เรามาคือเขาผูกโบตาม
สวยครับ
ต้นไผ่ แล้วบรรยากาศดีด้วยรอบ
โอ้นี่เป็น
ๆ ดู
ธรรมชาติสุดๆนะฮะ
โอ้ข้างหน้าระยะทางอีกยาวไกล
ใช่คุณเลือกเส้นนี้อันนั้นคือตรงแต่ชันเลย
มันเป็นความยุติธรรมไงคุณโยนหินถามทาง
โอเค
เราต้องยอมรับกฎเราต้องไปทางนี้ครับถึงแม้จะไกล
คุณรอดไปคุณครับคุณรอดไป
<laughs> จริงๆ มันก็เหนื่อยนะ แต่พอเราเจอกับธรรมชาติระหว่างทาง
มันจะแบบฟินกว่า
ฟินกว่าหาย
มันจะทำให้การเดินไม่น่าเบื่อนะมันมีอะไรมองไงดึงจุดสนใจดึงความเหนื่อยไป
รอด้วย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ เดี๋ยวเราจะไหว้พระก่อนที่จะ ขึ้นไป บนไดนี้ต่อนะครับ
ใช่ครับ
ไปเราไหว้พระกันก่อน
จะไหว้พระเหรอครับขอพรว่า <laughs> ให้ได้ก่อน
ขอพรก่อน
ใช้หน้าขาเยอะมากครับตรงนี้
เนาะ ผมก็สังเกตรู้สึกว่า ตึงๆที่หน้าขานะครับ
ใช่ครับ แต่บางคนนะครับถ้ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาไม่แข็งแรงก็จะปวดเข่าได้
โอ้คุณ โอ้
นะฮะ
พักกันสักครู่
ดูโอ้โหตรงนี้
ไม่ไหวแล้ว ดูหน้าผมเลย
กระหายน้ำแต่ไม่เป็นไรสบายได้อยู่
ผมมีเทคนิคมาฝากนะ
ทำไมครับ
ผมรู้มานานแล้ว ถ้าเดินบันไดขึ้นแล้วมันเหนื่อยอ่ะ มีวิธีหนึ่งจะทำให้มันเบาขึ้น
ฮะ ยังไงครับ
คุณอยากรู้ไหมนี่เดี๋ยวผมจะบอก
อยาก
เวลาเดินใช่ไหม เราให้ยกก้นข้างหนึ่งเว้ย
อ่า อ่า
เดินแล้วยกก้นเงี้ย มันได้ตัวเราเบาขึ้น
จริงหรือเปล่า
ลองทำจริงครับ
จริงเหรอ
คุณเดินแล้วคุณยกแก้มก้นขึ้นข้างหนึ่ง
แก้มก้นนะเนี่ย
ใช่แล้วมันจะเบา ใช่แล้วคุณลองเดินดู ยกเลย
เอ้ยใช่ครับใช่ใช่ใช่เอ้ยคุณไปรู้มาจากไหนเนี่ย
รู้สึกไหม
รู้มาจากไหน คุณเอ้ยคุณมันด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ dog แคปครับ หมาแคปนั่นเอง
โอ้โห ที่คุณดูดาบพิฆาตอสูรเยอะไปใช่ไหม เดี๋ยว
ถอดครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
อืมใช่
บนกำแพงนี้ก็จะเป็นแบบประวัติของ
ครับ
เฮ้ยคุณ
ทางไปสะพาน
เห็นไหมคุณเห็นอะไรไหม
ไหนอะเห็นวิว
ไม่ใช่วิวตรงนั้นคุณแต่เป็นตรงนี้ ทางไปสะพาน
กระจก
กระจก แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าทางไปสะพานกระจกนั่นก็คือ
วิว นี่นะครับ
โห อะไรกันครับเนี่ย
คือทางมันชันมาก ชันเกินไป
ทางชันมากครับเราต้องเดินลงไปนู่นฮะ
อาจจะยากนิดนึงนะถ้าถือกล้องไปด้วยแล้วเดินลงไปด้วยมันสัมภาษณ์กันได้นะ
ครับมันอาจจะพากันได้เพื่อความปลอดภัยเราจะตัดไปที่ข้างล่างเลยนะครับ
ครับ เราไป ล่างเลยนะครับ
ไป เมื่อตอนที่ผมลงจากรถอ่ะ ผมเห็นเหรียญเหรียญหนึ่งสะท้อนแสง ซึ่งตกอยู่บนพื้น
คุณเก็บหรือเปล่า
นี่ครับ นี่ไม่ใช่เงินผมนะเงินที่หล่นตามพื้นนะครับผมเก็บมาผมก็มีที่ไว้ละผมก็จะมาไว้ตาม
ตรงล็อกหิน
เพื่อนๆที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่
ใช่ตามล็อกหิน
อุ้ยจะบอกว่า ถ้ากล้องมันทะลุบรรยากาศได้นี่คือเย็นจริงนะ
เฮ้ย ไม่ ไม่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  ตังล่วง จะวางเหรียญบาท
อันนี้ ไม่สะดุดนะครับ ผมไม่อยากพาคุณนั่ง
เร็วดิคุณ
รถเข็นนะ
ผมอยากเห็นสะพานกระจกแล้ว
โอ้โหคุณแม่งเสียงดังอะผมชอบอ่ะโอ้โหดู โอ้โห
นี่มีสะพานกระจกซื้อบัตรสะพานกระจก มีจำหน่ายที่ตรงนู้น นั่นคือสะพานกระจกเราถึงแล้ว
ใช่ครับ
และเราต้องไปซื้อบัตร ในราคาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ โอเค เรา ได้บัตรมาแล้ว
ได้บัตรแล้วมา
แต่แดมไหนโชว์บัตรหนะครับคุณหมายเลขอะไรอะ
67 เอ้ย
67
67นะ
ผม89
89
69เฮ้ย68ท่านละ40 บาทรอบละ100ท่าน แต่วันนี้ที่เรามาก็ คนน้อยนะครับเราก็เลยไม่ต้องต่อคิวนั่นเอง
คนน้อยครับ ใช่
เดี๋ยวเราไปสะพานกระจกกันเลยครับ โมง เขาให้เราใส่ถุงเท้า
กันลื่นนะ
กันลื่นแล้วก็กันพวก เศษหินที่ติดตามรองเท้าเราไปขูดกระจกเขาเสียหายนะครับ
ใช่ ดีมากเลยนะ
ดีครับ
เพราะกันลื่น รองเท้า
ใช่ครับ
พี่ถอดไงวะ ดูนะครับ ได้ครับ
เฮ้ย คุณเดี๋ยว
บางทีมันก็หล่นๆนะครับ
โสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขีอยู่เธอ เป็นโสดทำไม ตายไปก็ยมบา
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมไม่กล้าเดินมา
ล รู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะพานไม่ให้มาเกิด เกิดมาทำไม
นะ
ไม่ฮักอา
กล้าเดินหรือเปล่าครับ
ไม่กล้าคุณ
ละเมิดเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเกิดเป็นหนุ่มเป็นสา
เกิดมาอย่าเสียชาติเกิดใช่ไหมเพลงเขาบอกมาฮะ
ว
เฮ้ยคุณไปไหนคุณต้องเดินลงดิ
อ๋อเดินลงเดินลง
เฮ้ยมันแตกป่าวะ
ไม่ใช่
ผมไม่กล้าเดินมาขาสั้น
คุณสั่นทำไมอ่ะ สั่นได้ไงผมไม่สั่นเลยผมไม่ขยับเลย แค่ผมไม่ขยับเลย
ผมไม่กล้านั่งครับคุณ คุณกล้าเดินเปล่า
คุณครับเป็นไงครับ
ไม่กล้าแล้วขาสั่น
คุณขาสั่นเหรอ คุณรู้ไหมคุณแค่ขาสั่นผมคืออะไรรู้ป่ะ ผมนี่ไม่ขยับเลย คือแบบ เป็นความดันเลยเป็นโรคหัวใจตามที่ผมเคยได้ยินนะ คนที่เป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ยเขาจะกลัว ที่สูงมากนะตามความที่ผมเคยเห็นมาแหละ
ฮะ
คุณครับจะมีอะไร challenge ผมหรือเปล่าคุณจะมา
ครับ
challenge เลยผมนะ
เอางี้ไหนๆเราก็มาถึงแล้ว
แต่เบาๆแต่เบาๆ
โอ้ ขาสั่นเลย
ทำไมคุณต้องพาผมมาครั้งนี้น่ะนะ
เพื่ออรรถรส คุณเห็นระยะทางตรงนู้นไหม
อ่า
ไปสุดนู้นเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเรา สองคนจะเดินบนกระจก ไปถึงจุดหมาย ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ไปดูโอ้ผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย คือเทคนิคการเดินบนกระจกเราห้ามมองพื้นข้างล่างนะไม่งั้นเราจะเสียสมาธิ
ห้ามคุยด้วย
ห้ามคุยด้วยคือเราเดินมองตรงอย่างเดียว โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ใช้ตู้เพลงจีบให้
ครับเสียวจริง
ขา เขียวผมขาสั่นเลย
รู้เลย เป็นภาพลวงตานะครับ
ใช่ไหมมันมีผลต่อจิตใจเนาะ
ใช่ ใช่มีผล
คือ
ทั้งจิตใจและหัวใจแล้วไม่กี่หัวใจ
ถ้าเราคิดว่ากระจกมันเป็นเหล็กอะเราก็กล้าเดินป่าวะ
ใช่อันนี้ตามจริงก็คือมันคือแบบ
แต่เรา มันก็แข็งแรงเหมือนเหล็กนี่แหละ
ใช่ครับ
ต่อไปอันนี้จะเป็น ทางออกแล้วนะครับ
ทางออกแล้วครับ
ไหม
ยังก็ได้ครับแค่ไปกินแล้วปะแค่ไปกินแล้ว
อ๋อ
กินเลยฮะ
กินเลย <laughs> จ้าจ้าจ้า
อีกถุงนี้ยังไม่ต้องแกะก็ได้ครับ
เดินต่อระหว่างทางที่เราลงเขามีร้านอาหารแล้วก็น้ำดื่ม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก นี่แต่สดชื่น
น้ำมะพร้าวใช่ครับ
ใช่
น้ำมะพร้าวนี่ช่วยหลายอย่างมากทำให้สดชื่นนะ แล้วก็ ช่วยเชยอาการภาวะร่างกายขาดน้ำ นะครับมีโพแทสเซียมด้วย
เสียเหงื่อ โพแทสเซียม
ใช่ดีมากนะครับ
มีหมดนะครับโพแทสเซียมแมกนีเซียมทุกอย่าง เกลือ
แนะนำกินหลังออกกำลังกายดีมากนะสดชื่น
ฮะคือดูด
สดชื้นเลย
สดชื่นเลยคือดูดซึมไวเนาะคุณเนาะน้ำมะพร้าว
ใช่ครับดูดซึมไวเลยนี่ดูดซึมไวคุณใช้หลอดเนี่ยดู
ผมดูดจะหมดแล้วผมไม่ไหวแล้วผมปั๊ม
ซึม ไม่ใช่ เอามา นี่ไงสะพานที่เรามาตอนแรก
โอ้ยใกล้ถึงแล้วเราจะสิ้นสุดการลงเขาแล้วนะครับ
จำสะพานนี้ได้ไหม
อ๋อ
เป็นสะพานที่เรามาตอนแรกจำได้ไหม
สะพานที่เรามาที่มีโบผูกเยอะ
ใช่ที่มีโบกผูกเยอะ
ก็ จบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวที่สกายวอล์กเนาะ
ใช่ครับเป็นสะพานกระจกเนาะความสูงนี่25 เมตรนะ
โอ้25 เมตร
สูงครับขาสั่นเลย
สูงแล้วก็ความยาวกระจกเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ตัวนี้
226 เมตร ระยะทางกระจก
โอ้โห
ก็ไกลเอาเรื่องนะครับ
ไกลครับไกลก็ไกลไม่นานในคลิปอ่ะ
ไกล
ขาสั่นเลย
ขาสั่นเลยนะ
คุณขาสั่นผมก็ขาสั่น ขาผมไม่สั่นนะครับขาผมไม่ไปเลย <laughs> ตอนแรก
<laughs> ก้าวไม่ออกเลย ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชา
ศรีราชาใช่ครับ
ค่าเข้าคนละเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับผมนำ
เขาจะนำเงิน 40 บาทค่าเข้าเนี่ยไปสร้างองค์พระพุทธโสธร ทองเหลืองนะครับ
โสธรนะ
ที่ใหญ่ที่สุดในภาค
ตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่ตะวันออกครับผม
นะ ตะวันออกโห
โอ้โหเล่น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 ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ชลบุรีอยู่ภาคตะวันออกนะ ถ้าใคร ชอบพวกเราก็กดติดตามกด
ฝาก
แชร์
ใช่ครับฝากด้วยนะครับฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆ
ครับผม
แล้วพวกเราจะพา คุณไปเที่ยว
ที่ไหนต่อก็
กันนั่นแหละครับ
รอเลยฮะกดกระดิ่งรอเลยกระดิ่ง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 
กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งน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 ิ่ง ครับงั้นเจอกัน
<laughs> ครับผม
ไป
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ